ในคืนที่ระฆังดังขึ้นเองกลางวัด ไม่มีใครรู้ว่าเสียงนั้นมาจากคนเป็นหรือคนตาย พระถูกจับต่อหน้าญาติโยมแต่หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือน เสียงสวดที่ไม่มีวันจบกำลังรอใครบางคนอยู่ คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังเสียงสุดท้ายของวัดแห่งนี้ ค่ำคืนนี้ วัดเก่าแก่กลางป่าลึกเงียบงัน มีเพียงเสียงจักจั่นร้องประสานกับเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ แสงเทียนจากศาลาการเปรียญไหวระยับ สะท้อนเงาพระรูปหนึ่งที่กำลังสวดมนต์อย่างสงบ พิธีกรรมในคืนนั้น เป็นพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเร่ร่อน มีพระและชาวบ้านไม่กี่คนร่วมพิธี แต่บรรยากาศกลับหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก พระรูปนั้นชื่อพระมหาเดช เป็นที่เคารพของชาวบ้านทั้งตำบล แต่คืนนี้ สายตาของท่านกลับไม่เหมือนเดิม แววตาที่เคยเมตตากลับดูแข็งกระด้าง เหมือนคนที่กำลังซ่อนบางสิ่งไว้ในใจ เมื่อเสียงสวดถึงบทสุดท้าย จู่ๆเสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นจากด้านนอก เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งกรูกันเข้ามา พร้อมตะโกนเรียกชื่อพระมหาเดช ชาวบ้านตกใจ ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พระมหาเดชนิ่งไม่พูดไม่ขยับ แสงไฟฉายส่องเข้าหน้าท่านตรงๆ เห็นได้ชัดว่าท่านยิ้มยิ้มจางๆ เจ้าหน้าที่ประกาศเสียงดังว่า ท่านถูกจับในข้อหาฆาตกรรม เสียงกรีดร้องของหญิงชราคนหนึ่งดังขึ้น เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก พระศพของลูกชายเธอเพิ่งถูกพบหลังวัดเมื่อเช้า แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ ตอนที่ตำรวจเข้าไปค้นกุฏิของพระมหาเดช พวกเขาพบรูปปั้นเล็กๆทำจากกระดูกคน วางเรียงกันเป็นวงกลม กลางวง มีรูปถ่ายของชาวบ้านทั้งหมู่บ้านถูกปักเข็มสีดำ ขณะที่ทุกคนจ้องสิ่งนั้นด้วยความสยดสยอง เสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงหอระฆัง เสียงระฆัง ดังช้าๆหนักแน่นและไม่หยุดลง พระมหาเดชชันมามอง ยิ้มของท่านกว้างขึ้น ก่อนเอ่ยเสียงเบาๆว่า พวกท่านปลุกเขาขึ้นมาแล้ว ทันทีที่เสียงนั้นหลุดจากปากพระมหาเดช เทียนทุกเล่มในศาลาการเปรียญดับลงพร้อมกัน ความมืดปกคลุมทั่วทั้งวัด เหลือเพียงแสงไฟฉายของตำรวจที่สั่นไหวด้วยมือที่เริ่มสั่น อากาศเย็นจัด เย็นจนลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอขาว กลิ่นคาวบางอย่างเริ่มลอยมากับลม เหมือนกลิ่นเลือดที่เพิ่งแห้งใหม่ๆ เสียงระฆังยังคงดังต่อเนื่อง แต่คราวนี้ มีเสียงสวดแผ่วๆแทรกมาจากทิศเหนือของวัด ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพราะตรงนั้นคือสุสานเก่า ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มาหลายปี ตำรวจนายหนึ่งตะโกนเรียกให้หยุดพิธี แต่พระมหาเดชยังคงยืนนิ่ง แสงไฟฉายส่องเห็นใบหน้าท่านชัดเจน เลือดสีดำเริ่มซึมออกมาจากมุมปาก และดวงตาของท่านกลายเป็นสีแดงคล้ำ เสียงสวดจากสุสานดังขึ้นชัดเจนขึ้น เหมือนมีคนหลายสิบคนกำลังสวดพร้อมกัน ชาวบ้านบางคนเริ่มร้องไห้ บางคนทรุดลงกับพื้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยหยุดทุกอย่าง ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าของพระมหาเดชเริ่มสั่น เสียงแตกของไม้ดัง ปัง ก่อนที่พื้นจะเปิดออก เผยให้เห็นโพรงลึกมืดสนิทอยู่ข้างล่าง ลมแรงพัดขึ้นมาจากข้างใต้ พาเอากลิ่นเน่าผสมกลิ่นเทียนไข พร้อมเสียงกระซิบเบาๆลอยขึ้นมา เสียงนั้นพูดซ้ำๆว่า เจ้าสัญญาแล้วอย่าลืมคำของเจ้า พระมหาเดชค่อยๆก้าวถอยหลัง แต่บางสิ่งใต้โพรงเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนมือสีดำสนิทคืบขึ้นมาจับขาของท่านไว้แน่น เสียงกรีดร้องของผู้คนดังระงม เจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้าช่วย แต่ทันใดนั้น พระมหาเดชถูกดึงหายลงไปในความมืด เสียงระฆังหยุดดังในวินาทีนั้น ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ แต่เมื่อทุกคนเริ่มตั้งสติ สิ่งที่อยู่บนพื้นไม้ คือจีวรของพระมหาเดชที่เปียกชุ่มไปด้วยเลือด และตรงกลางจีวรนั้น มีรูปถ่ายของทุกคนในพิธี ถูกเขียนด้วยหมึกแดงว่า ถึงคราวของพวกท่านแล้ว ทันทีที่ตำรวจเห็นข้อความนั้น ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วทั้งศาลาการประเรียน ไม่มีใครกล้าขยับ มีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเครือ และเสียงไม้เก่าที่ลั่นเบาๆราวกับมีใครเดินอยู่บนเพดาน แสงไฟฉายกระพริบวูบวาบ เหมือนแบตเตอรี่กำลังจะหมด เงาดำบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตามผนัง ร่างของมันสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงช่องว่างดำสนิทแทนตาและปาก ตำรวจนายหนึ่งกลั้นใจยกปืนขึ้น แต่ก่อนจะทันเหนี่ยวไกเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงเดียวกับที่ได้ยินก่อนพระมหาเดชถูกดึงลงไป อย่าแตะต้องสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มันยังไม่เสร็จ ปืนในมือเขาหล่นกระแทกพื้น และทันใดนั้น เสียงสวดจากสุสานดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นดังขึ้น ราวกับทั้งสุสานลุกขึ้นมาสวดพร้อมกัน ชาวบ้านบางคนเริ่มวิ่งหนี แต่ทันทีที่ก้าวออกจากศาลา พวกเขากลับเห็นกำแพงวัดสูงขึ้นอย่างประหลาด สูงจนปิดทางออกทั้งหมด ฟ้าแลบแปลบปลาบเหนือยอดเจดีย์ส่องให้เห็นเงาผู้ชายในจีวรเก่าๆ ยืนอยู่บนหอระฆัง แต่เมื่อแสงหายไป ร่างนั้นก็หายไปด้วย ตำรวจพยายามติดต่อศูนย์ แต่สัญญาณวิทยุขาดหาย มีเพียงเสียงสัญญาณรบกวนและเสียงระฆังที่ดังขึ้นเองอีกครั้ง คราวนี้ดังถี่รัว เหมือนเสียงหัวเราะเย้ยหยัน อยู่ๆรูปปั้นพระพุทธรูปในศาลาเริ่มสั่น ฝุ่นเก่าที่จับอยู่หล่นลงจากองค์ และดวงตาของรูปปั้น ค่อยๆลืมขึ้น ทุกคนหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว แสงสีทองจากองค์พระเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำ เหมือนถูกบางสิ่งดูดกลืน จากนั้นเสียงของพระมหาเดชก็ดังขึ้นอีกครั้ง ดังก้องไปทั่ววัด ทั้งที่ไม่มีใครเห็นร่างของท่าน คืนนี้พวกเขาจะได้รู้ว่าคำสวดที่แท้จริงคือเสียงของผู้ที่ไม่อาจไปเกิด เสียงหัวเราะต่ำๆดังตามมา พร้อมเงามืดที่เริ่มเคลื่อนออกมาจากผนังทีละเงา ทีละเงา จนทั่วศาลาการประเรียนเต็มไปด้วยร่างที่ไม่มีดวงตา แต่ทุก กวดตากลับมองตรงไปยังคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เงามืดเหล่านั้นคืบคลานเข้ามาช้าๆ แต่ทุกก้าวที่มันขยับ อุณหภูมิในศาลาลดต่ำลงจนเห็นไอเย็นจากลมหายใจของทุกคน เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ตามมาช่วยงานวัด ยกมือถือไฟฉายส่องไปตรงหน้า ลำแสงกระทบเข้ากับร่างหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุด ร่างนั้นไม่ใช่เงาอีกต่อไป แต่เป็นผู้หญิงในชุดขาว ใบหน้าซีดเผือด และดวงตาว่างเปล่าที่กำลังจ้องตรงมาที่เขา เด็กหนุ่มกรีดร้องสุดเสียง ไฟฉายในมือดับลงทันที และเมื่อไฟฉายติดขึ้นอีกครั้ง เขาก็หายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเลือดลากยาวไปถึงประตูพระอุโบสถ เสียงสวดจากสุสานยังดังต่อเนื่อง เหมือนกำลังเร่งจังหวะให้บางสิ่งตื่นขึ้น พื้นไม้ใต้เท้าสั่นไหวอีกครั้ง เสียงแตกร้าวดังสนั่น ก่อนที่รูปปั้นเล็กๆที่พบในกุฏิจะลอยขึ้นกลางอากาศ ทุกคนมองด้วยความตกตะลึง รูปปั้นเหล่านั้นเริ่มแตกทีละชิ้น เมื่อแต่ละชิ้นแตก เสียงร้องโหยหวนของใครบางคนก็ดังขึ้นจากใต้พื้น ดังเหมือนเสียงของผู้คนที่ถูกฝังทั้งเป็น เลือดสีดำเริ่มไหลออกมาจากรอยแตกของพื้น แผ่ขยายไปทั่วศาลา ตำรวจคนหนึ่งพยายามหนีออกทางหน้าต่าง แต่ทันทีที่มือเขาแตะกรอบไม้ เปลวไฟสีฟ้าก็ลุกพรึบขึ้นมาปิดทางหนีทั้งหมด เจ้าหน้าที่คนสุดท้ายยกมือไหว้พระ ร้องเสียงสั่นว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงระฆังก็ดังขึ้นครั้งสุดท้าย และทุกอย่างก็เงียบลงอย่างกระทันหัน ศาลาทั้งหลังมืดสนิท ไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกล้าเข้ามาที่วัด พวกเขาพบเพียงศาลาการประเรียนที่ไม่เกรียม เหลือเพียงเถ้าถ่านและกลิ่นไม่ที่อบอวน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุก คือกลางเถ้าถ่านนั้น มีรูปปั้นพระมหาเดชในท่ากำลังสวด และบนพื้นรอบๆรูปปั้น มีรอยเท้าคนเปื้อนเลือด เดินวนรอบองค์พระเป็นวงกลม7 รอบพอดี ทันทีที่ชาวบ้านเห็นรอยเท้าเหล่านั้น ทุกคนต่างนิ่งเงียบไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด เพราะเลือดที่เปื้อนอยู่ยังสด ยังอุ่น เหมือนเพิ่งถูกเหยียบเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นควันและกลิ่นเลือดผสมกันอย่างน่าคลื่นไส้ เสียงระฆังวัดที่ควรจะละลายไปกับไฟ กลับดังขึ้นเบาๆอีกครั้ง กริ๊งกริ๊ง ช้าแต่ชัดเจน หญิงชราที่เป็นคนแรกที่เข้ามา ยกมือสั่นๆไว้รูปปั้นพระมหาเดช น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอพึมพำเสียงเบา หลวงพ่อถ้าท่านยังอยู่ขอให้ปล่อยลูกข้าเถอะ ทันใดนั้น รูปปั้นพระมหาเดชสั่นเบาๆ จนเศษเถ้ารอบๆกระเด็นไปทั่วพื้น ดวงตาของรูปปั้นค่อยๆเปิดขึ้น แสงสีแดงสว่างวาบในเบ้าตา เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้งในอากาศ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในศาลา เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เหมือนออกมาจากใต้ดิน สั่นสะเทือนในอกของทุกคน พื้นดินเริ่มแยกออกอีกครั้ง เงาดำจำนวนมากพุ่งขึ้นมาจากรอยแตก พวกมันไม่มีรูปร่างแน่นอน เพียงแต่ล้อมรอบชาวบ้านเอาไว้ ราวกับกำลังจ้องมอง เด็กหญิงตัวเล็กที่มาด้วยกันกับแม่ ชี้ไปที่รูปปั้นแล้วพูดเสียงใส แม่พระยิ้มแล้ว หญิงคนนั้นหันไปมอง และจริงๆด้วย พระมหาเดชยิ้ม ยิ้มกว้างจนเห็นฟันสีดำสนิทเรียงเป็นแถว เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากทุกทิศทาง ดังเหมือนมาจากใต้พื้น ดังเหมือนมาจากหลังเจดีย์ ดังเหมือนมาจากในใจของทุกคน จู่ๆระฆังวัดก็ดังขึ้นเองอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงหนึ่งใบ แต่เป็นเสียงระฆังทุกใบในวัด ดังพร้อมกัน ดังก้องสะท้อนทั่วทั้งหุบเขา ฝุ่นเถ้าที่คลุ้งอยู่ในอากาศ ค่อยๆรวมตัวกันเป็นรูปร่างของพระมหาเดช ในจีวรที่ไม่เกรียม ดวงตาสีแดงเรืองรองไปยังทุกคน พร้อมเสียงพูดเบาๆที่ทุกคนได้ยินชัดเจนในใจ พิธียังไม่จบ ลมแรงเริ่มพัดวูบผ่านวัดร้าง เศษใบไม้และขี้เถ้าลอยวนเป็นเกลียว อากาศหนาวเย็นราวกับความตายกำลังคืบคลานเข้ามา ร่างเงาของพระมหาเดชลอยนิ่งอยู่กลางศาลา จีวรของท่านพลิ้วเหมือนต้องลม แต่ไม่มีเงาใดสะท้อนอยู่บนพื้น ทุกก้าวที่ท่านเคลื่อน พื้นไม้กลับส่งเสียงร้องโหยหวนราวกับกำลังทรมาน ชาวบ้านบางคนเริ่มสวดมนต์ แต่เสียงของพวกเขาสั่นเครือเกินกว่าจะจับถ้อยคำได้ พระมหาเดชชันหน้ามาช้าๆรอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า แต่รอยยิ้มนั้นเริ่มฉีกออก จนถึงข้างแก้ม เลือดสีดำไหลอาบลงมาตามลำคอ หยดลงพื้นเป็นวงกลม และทันทีที่หยดสุดท้ายตกถึงพื้น เสียงเด็กหลายสิบคนก็หัวเราะดังขึ้นพร้อมกัน เสียงนั้นไม่ได้มาจากคน แต่มาจากใต้พื้นใต้ศาลา พื้นดินเริ่มพองตัวเหมือนมีบางสิ่งจะดันขึ้นมา ไม้เริ่มปริแตก และจากรอยแยกนั้น มือสีเทาหลายสิบข้างค่อยๆโผล่ขึ้นมา นิ้วแต่ละนิ้วแห้งเหี่ยวยาวผิดธรรมชาติ มันคว้าเข้าหาทุกคนอย่างหิวกระหาย หญิงชราร้องไห้และวิ่งหนี แต่ทันทีที่เท้าเธอแตะประตูวัด เสียงระฆังใบใหญ่ก็ดังขึ้นสุดแรง เสียงนั้นรุนแรงจนแก้วหูแทบแตก และร่างของเธอล้มลงกับพื้นแน่นิ่ง เลือดจากหูของเธอไหลเป็นสาย พระมหาเดชมือขึ้นเหมือนกำลังทำพิธี เสียงสวดแผ่วเบาก้องไปทั่ววัดอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงนั้นดังขึ้นจากทุกปากของชาวบ้าน แม้พวกเขาจะไม่ได้ขยับริมฝีปากเลยก็ตาม เด็กหญิงคนเดิมยืนอยู่กลางศาลา น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอมองไปที่พระมหาเดชแล้วพูดเสียงสั่น หลวงพ่อหนูได้ยินเสียงแม่อยู่ข้างล่าง ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าของเธอแตกออก แสงสีแดงพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากข้างใต้ และเสียงร้องของผู้หญิงนับร้อยดังประสานกัน ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกกลืนไปด้วยความมืด เมื่อความเงียบกลับมาอีกครั้ง พระมหาเดชยืนนิ่ง ดวงตาของท่านค่อยๆมืดดับลง แต่เสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินในหัวคือคำว่า คืนพรุ่งนี้เขาจะมาสวดต่อให้ครบ คืนนั้น ทั้งหมู่บ้านเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงลมที่พัดผ่านต้นตะเคียนหลังวัด ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อวัดเก่าอีก แต่ในยามดึก ผู้คนเริ่มได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นเองอีกครั้ง กริ๊งกริ๊ง เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน ดังมาจากทิศของวัดที่ถูกไฟไหม้ไปทั้งหลัง บางคนพยายามหลับ แต่ยิ่งพยายามเสียงสวดก็ยิ่งดังเข้ามาใกล้ จนได้ยินเหมือนอยู่ข้างหู เสียงนั้นเหมือนเสียงของคนในหมู่บ้าน เสียงของคนที่ตายไปในคืนนั้น รุ่งเช้า กลุ่มคนกล้าจำนวนหนึ่งตัดสินใจไปดู พวกเขาพบว่าเถ้าถ่านที่เหลือจากวัด ได้รวมตัวกันเป็นรูปร่างของระฆัง ตั้งอยู่ตรงกลางลานวัดพอดี ไม่มีใครกล้าแตะ แต่หนึ่งในนั้นชายวัยกลางคนที่เคยช่วยงานวัด เอื้อมมือไปแตะเบาๆ ทันใดนั้น เสียงระฆังดังขึ้นเอง พร้อมกับลมหอบใหญ่ที่พัดกระจายฝุ่นไปทั่วบริเวณ ในควันฝุ่นนั้น พวกเขาเห็นเงาของพระมหาเดชยืนอยู่ข้างหลังระฆัง ดวงตาท่านมืดสนิท แต่กลับมีแสงสีแดงส่องออกมาจากภายใน ชายคนนั้นถอยหลังด้วยความกลัว แต่ยังคงมองตาไม่กระพริบ พระมหาเดชเอื้อมมือออกมา ชี้ไปที่เขา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวของทุกคน ครบยัง ชายคนนั้นทรุดลงทันที เลือดไหลออกจากจมูกและหู ส่วนที่เหลือพากันวิ่งหนีสุดชีวิต แต่ไม่ทันได้ก้าวพ้นประตูวัด ระฆังใบนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงดังสนั่นจนต้นไม้สั่นสะเทือน จากนั้นเสียงสวดก็ดังขึ้นอีก ดังชัดเจนลึกและเยือกเย็น เหมือนมาจากใต้ดิน คืนนั้นฝนตกหนักทั่วหมู่บ้าน สายฟ้าผ่าลงที่วัด3 ครั้ง และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครพบคนที่ไปดูวัดเช้าวันนั้นอีกเลย แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงระฆังจากวัดเก่า ดัง3 ครั้งตรงเวลาเที่ยงคืน และหลังเสียงระฆังสุดท้าย เสียงสวดมนต์ก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนขึ้น เรื่อยๆ ราวกับพิธีนั้น ยังไม่เคยจบลงเลย คืนต่อมา หมอกหนาที่ปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน กลิ่นธูปและกลิ่นเถ้าถ่านลอยมาตามลม แม้ไม่มีใครจุดไฟ แต่ทุกคนรู้ดีว่ากลิ่นนั้นมาจากวัดเก่า เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งตอนเที่ยงคืนพอดี กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ชัดเจนหนักแน่น เหมือนดังจากใจของหมู่บ้าน บ้านทุกหลังดับไฟ แต่หน้าต่างบางบานเปิดออกเองช้าๆ คนในบ้านเห็นเงาคนในจีวรเดินผ่านกลางหมู่บ้าน แสงจันทร์ส่องให้เห็นชัดว่า จีวรของเขาเปียกโชกไปด้วยเลือด ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาสะท้อน มีเพียงกลิ่นเหม็นไม่ลอยตามมา เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งยังไม่เคยเห็นเหตุการณ์ในวัด ตัดสินใจแอบตามร่างนั้นไป เขาเดินอย่างเงียบงัน จนมาถึงลานวัดที่ถูกเผา ซากระฆังยังคงตั้งอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม แต่คืนนี้ รอบระฆังมีเทียนหลายร้อยเล่มจุดเรียงรายเป็นวงกลม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เด็กหนุ่มกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง ก่อนจะเห็นเงาของคนหลายสิบคนยืนล้อมระฆังอยู่ ทุกคนก้มหน้า และในแสงเทียนสั่นไหว เขาเห็นชัดว่าทุกคนไม่มีใบหน้าเลย เสียงสวดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว เป็นเสียงของหลายร้อยคน ดังแผ่วต่ำจนพื้นสั่นสะเทือน เด็กหนุ่มถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เหงื่อเย็นไหลทั่วตัว ขณะที่ร่างในจีวรนั้นหันมาช้าๆ ใบหน้าของพระมหาเดชปรากฏตรงหน้า รอยยิ้มเหมือนเดิม แต่ในมือท่านถือระฆังเล็กสีดำสนิท เสียงพูดเบาๆดังขึ้นในอากาศ เหลืออีกหนึ่ง เด็กหนุ่มยังไม่ทันเข้าใจ ระฆังในมือพระมหาเดชก็สั่น เสียงระฆังดังขึ้นหนึ่งครั้ง ร่างของเด็กหนุ่มทรุดลงทันที ดวงตาเบิกกว้าง และจากปากของเขา เสียงสวดเดียวกันกับเสียงอื่นๆดังออกมา แสงเทียนดับลงพร้อมกัน และทุกอย่างกลับสู่ความมืด รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเพียงรองเท้าของเด็กหนุ่ม ตั้งอยู่หน้าระฆังที่ถูกไฟไหม้ บนพื้นมีข้อความเขียนด้วยเลือดว่า ครบแล้วแต่พิธียังไม่สิ้นสุด คืนนั้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเทา หนาทึบจนมองไม่เห็นแม้แต่แสงจันทร์ เสียงหมาเห่าหอนดังประสานกันรอบหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครกล้าเปิดประตูออกไปดู ผู้เฒ่าคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าหิ้งพระในบ้าน สวดมนต์ไม่หยุดมือสั่นเทา น้ำตาไหลอาบแก้ม เพราะรู้ดีว่าพิธีที่พระมหาเดชเริ่มไว้ ยังไม่จบ และคืนนี้คือคืนที่3เที่ยงคืน เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่3ครั้ง เป็น7ครั้งช้าๆหนักแน่น แต่ละเสียงดังราวกับทุบลงกลางใจ พื้นดินสั่นสะเทือน หน้าต่างทุกบ้านเปิดออกเองพร้อมกัน และในแสงจันทร์ที่เริ่มลอดหมอกลงมา ทุกคนเห็นเงาพระหลายรูป เดินเรียงแถวออกมาจากทางวัดเก่า ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงสวด มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบา ที่ดังอยู่ในหูของทุกคนพร้อมกัน ผู้คนเริ่มหวาดผวา บางคนเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นจากข้างในหัว ชัดเจนชัดยิ่งกว่าเสียงของตนเอง ถึงเวลาคืนของผู้สวด เด็กหญิงคนหนึ่งที่ยังไม่เข้าใจเหตุการณ์ เปิดประตูออกมาดู ทันทีที่เธอก้าวเท้าออกไป ลมแรงก็พัดจนเธอล้มลง พอเงยหน้าขึ้น เธอเห็นร่างของพระมหาเดชยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาท่านแดงเรือง เลือดไหลเป็นทางจากจีวรลงพื้นดิน ลูก เสียงของท่านนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความเย็นเยียบ เจ้าจะเป็นผู้เริ่มพิธีใหม่ มือของพระมหาเดชยื่นออกมา มีลูกประคำสีดำในมือ เด็กหญิงค่อยๆยื่นมือไปรับ แม้ร่างกายสั่นเทาแต่เหมือนมีบางสิ่งควบคุมเธอไว้ ทันทีที่ลูกประคำสัมผัสมือเธอ แสงสีดำก็แผ่กระจายออกจากรอบตัว พื้นดินเริ่มแตกอีกครั้ง เสียงร้องโหยหวนดังจากใต้ดิน บ้านทั้งหมู่บ้านสั่นสะเทือน แสงไฟทุกดวงดับลง และเสียงระฆังดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ยาวนานหนักแน่น เหมือนเสียงเรียกของผู้ตายที่กลับมามีชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านว่างเปล่า ไม่มีใครหลงเหลืออยู่เลย เหลือเพียงเสียงระฆังดังเบาๆจากวัดเก่า พร้อมเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สวดบทเดียวกับพระมหาเดช ช้าๆนิ่งและต่อเนื่อง ราวกับพิธีนั้น เพิ่งเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หลายวันต่อมา เจ้าหน้าที่จากอำเภอได้รับแจ้งว่ามีหมู่บ้านหนึ่งหายไปทั้งหมู่บ้าน ไม่มีสัญญาณชีวิต ไม่มีควันจากปล่องไฟ ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือหมาเห่า หน่วยกู้ภัยจึงเดินทางเข้าไปตรวจสอบ ถนนดินที่เคยคุ้นกลับเงียบผิดปกติ ต้นไม้สองข้างทางเหมือนถูกไฟไหม้ แต่พื้นกลับไม่มีร่องรอยของไฟเลยแม้แต่น้อย เมื่อถึงเขตวัดเก่า ทุกคนต้องหยุดนิ่ง เพราะตรงลานวัด มีระฆังใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง แต่ไม่ใช่ระฆังเก่าใบเดิม มันเป็นระฆังสีดำเงา สลักรายชื่อชาวบ้านทุกคนไว้รอบวง บางชื่อยังเขียนไม่เสร็จ เหมือนถูกขีดค้างไว้กลางคัน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้าไปใกล้ มือสั่นเมื่อสัมผัสตัวระฆัง โลหะเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนมีคนกระซิบอยู่ข้างหู อย่าปลุกพวกเขา ชายคนนั้นสะดุ้งเฮือก แต่เมื่อหันกลับไปมอง เพื่อนร่วมทีมกลับยืนนิ่ง เหมือนคนไม่มีลมหายใจ ดวงตาทุกคนเบิกกว้าง และในดวงตานั้น สะท้อนภาพของพระมหาเดชยืนอยู่ข้างหลังเขา เสียงระฆังดังขึ้นกระทันหัน เสียงเดียวแต่ดังราวกับฟ้าผ่า พื้นดินสั่นสะเทือน ระฆังสีดำค่อยๆแตกออกจากตรงกลาง และจากรอยแตกนั้น เงาดำไหลออกมาช้าๆเหมือนน้ำหมึก เงาเหล่านั้นเริ่มก่อตัวเป็นร่างคน ร่างของชาวบ้านที่หายไปทั้งหมด แต่ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่า ไม่มีชีวิตไม่มีแววใดๆ พระมหาเดชก้าวออกมาจากเงาพวกนั้น จีวรของท่านยังเปียกเลือด แต่ใบหน้ากลับสงบเหมือนคนที่ได้พบความจริง พวกเขาไม่หายไป เสียงของท่านก้องสะท้อนในหัวของเจ้าหน้าที่ทุกคน พวกเขาแค่กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงสวด ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศ แม้ไม่มีระฆังอื่นอยู่ในวัดเลย เสียงสวดเริ่มประสานขึ้นจากอากาศ ดังราวกับมาจากใต้โลก เจ้าหน้าที่เริ่มตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดออกจากปาก ทุกคนค่อยๆทรุดลงทีละคน แสงในดวงตาค่อยๆหายไป เมื่อทุกอย่างเงียบลง วัดกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เพียงแต่บนระฆังสีดำใบนั้น ชื่อใหม่ๆปรากฏขึ้นเองทีละชื่อ ชื่อของเจ้าหน้าที่ทุกคน และข้างล่างสุด มีคำสลักด้วยตัวหนังสือสีแดงว่า เสียงสวดจะไม่สิ้นสุดตราบใดที่ยังมีผู้ฟัง